บันทึกของแอนน์ แฟรงก์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แอนน์ แฟรงก์เกิดที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เธอเป็นเด็กหญิงที่ฉลาดและช่างสงสัย รักการอ่านหนังสือและการเขียนเรื่องราว วันเวลาของเธอผ่านไปพร้อมเสียงหัวเราะกับครอบครัว และการแบ่งปันความฝันกับเพื่อนที่โรงเรียน ในเวลานั้น แอนยังไม่รู้เลยว่าการเขียนจะกลายเป็นพลังสำคัญในชีวิตของเธอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมื่อฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจการกดขี่ต่อชาวยิวก็เริ่มต้นขึ้น ครอบครัวของแอนถูกจำกัดการใช้ชีวิตในที่สาธารณะมากขึ้นทุกวัน ถนนเต็มไปด้วยป้ายต่อต้าน และสายตาของผู้คนก็เริ่มเย็นชาลง แอนไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจึงถูกปฏิบัติแตกต่าง เพียงเพราะการเกิดมาเยอรมนีกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับครอบครัวของแอน พวกเขาจึงย้ายไปยังอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่สงครามยังคงตามไป และความปลอดภัยก็ไม่ยั่งยืน ครอบครัวจึงตัดสินใจว่าต้องหลบซ่อนเพื่อเอาชีวิตรอดหลังชั้นวางหนังสือมีทางเข้าลับไปยังพื้นที่แคบและมืด ที่นั่นแทบไม่มีแสงแดดและอากาศคับแคบ ครอบครัวของแอนต้องอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวยิวอื่นๆ การหลบซ่อนจากโลกภายนอกจึงเริ่มต้นขึ้นในเวลากลางวัน ทุกคนต้องระวังทุกเสียง แม้เสียงเล็กน้อย ก็อาจนำอันตรายมาได้ แอนมองถนนภายนอก ผ่านหน้าต่างแคบๆโลกปกติ กลายเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม